สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีตุลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายน ถึง 21 ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือน สิงหาคม 2566 นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งของขวัญส่งดาวให้กับช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนในการผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ดวงรายเดือนนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาดูเนี่ยก็ขอให้ดูแล้วฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงที่แม่นยำนะคะ และเป็นดวงของตัวคุณเองก็ ทักมาทางเพจนะคะ เพื่อดูดวงส่วนตัว กับ หมอตั๊กแตนได้เลยนะคะ แต่จะมีค่าครูนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันดูอีกทีนึงนะคะว่า คุณ ต้องการ ดูในรูปแบบไหนอย่างไรและนัดคิวกันอีกที จะ ได้ดวงที่เป็นเฉพาะของตัวคุณและเหมาะสมกับคุณมากกว่า นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีตุลในเดือน สิงหาคม 2566 นี้กันบ้าง นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ของชาวลัคนาและราศีตุลนะมีไพ่ Major Arcana มาใบแรกนะคะ แทนตัวของคุณเองเลย คือ นะคะ The Judgment นะใบต่อมาเป็น The Hierophant นะคะ ต่อมาเป็น Emperor ใบต่อมาเป็น The Empress นะคะ แล้วก็ยังมีนะใบสุดท้ายนะคะเป็น The Wheel of Fortune นั่นเองนะชาวลัคนาและราศีตุลคะบอกได้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวที่ผ่านชีวิตความเป็นความตายการฟื้น ตัวเองกลับมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งได้เนี่ย จากวิกฤตการณ์บางอย่างที่คุณได้ไปเจอมานะคะมันทำให้คุณกลับมาดูแลรักษาสุขภาพใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์นี้มันเกิดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดกับตัวคุณเองแต่ไปเกิดกับคนรักของคุณคนรอบตัวของคุณในครอบครัวของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะคนที่คุณสนิทชิดเชื้อมันเลยทำให้คุณเนี่ย หันกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้นเพราะใบแรกแทนตัวคุณเองมาเนี่ยเป็น The Judgment เห็นไหมคะเป็นการช่วยชีวิตขึ้นมาเนี่ย คุณต้องผ่านวินาทีที่มันทำให้คุณ ฟื้นตัวเองกลับมาใหม่อีกครั้งจากการได้ไปช่วยเหลือผู้คนหรือไปเห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะคะ มันทำให้คุณได้มาผ่อนคลายมากขึ้นนะ มีชีวิตที่มันชัดเจนมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น ใช้คำนี้ดีกว่า เนาะ ไม่ยึดติด ไม่คาดหวัง แล้วทำให้ทุกๆวันมีความสุข นะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ช่วงเวลาจังหวะเวลาที่มันเร่งด่วนต่างๆ ที่คุณได้นัดวางแผนเอาไว้แล้วอะนะคะ อยู่ดีๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะไม่เกิดมันก็กลับมาเกิดอีก แบบนี้งานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียด มีปัญหา รุมเร้าเยอะนะคะ แล้ว เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะ ช่วยเหลือคุณได้นะคะ การทำงานอุปกรณ์ต่างๆไม่พร้อม แต่คุณมีความพร้อมในการที่จะทำอ่ะ มันเลยทำให้คุณเหนื่อย นะ ท้อใจ เนี่ย ต้องใช้พลังกายพลังใจในการทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าคุณทำออกมาได้ไหม คุณทำออกมาได้ นะคะ ทำออกมาได้จากอะไร เพราะ เมื่อคุณคิดคุณตกผลึกกับชีวิตของตัวคุณในเรื่องการทำงาน ทำตารางดิวเดทแล้ว ปรากฏว่า เอ้ย มันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่สำเร็จจริงๆอ่ะ มันก็ต้อง กล้าที่จะ ปล่อยวาง ทำตัวเองให้ balance และสมดุล นะคะ กล้าเริ่มที่จะเรียนรู้และลองขึ้นมาใหม่ Page of Wands นะคะ What Eight of Pentacle Eight of Cup นะ 1ถ้วย 1เหรียญ เด็ก ไม้เท้านะคะ ก็บอกได้เลยว่า คุณยังกล้าที่จะให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆใหม่ๆนะคะ แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถึงแม้ว่างานของคุณมันจะไม่สำเร็จตามแผนเนี่ย หนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีความขี้เกียจของคุณเข้ามาด้วยนะ บางทีคุณก็มีความประมาทว่ายังไงฉันก็ทำทันแหละ ยังไงฉันก็ เอาอยู่ แต่พอถึงเวลาจริงเอาไม่อยู่นะคะ ระวังเสียลูกค้านะ ระวังเสียความน่าเชื่อถือของตัวคุณเอง นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่มันผิดพลาดไป นะ เพื่อที่จะ เริ่มต้นใหม่ ด้วยดีดีกว่า โปรเจกต์ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย บอกได้เลยว่าถึงแม้คุณจะล้มเหลวครั้งนี้นะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ นะ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวลัคนาและราศีตุล นะ ถ้าคุณคิดที่จะออกโปรเจกต์อะไรในช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่า 1เหรียญมาคู่กับ1ถ้วยเนี่ย เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากนะคะ แต่เป็นการออกโปรเจกต์ที่ ใหญ่ โปรเจกต์ที่ดีของคุณ ขอให้คุมงบประมาณให้ดีก็พอนะ เพราะว่าถ้าคุณคุมงบประมาณไม่ดีเนี่ย แทนที่มันจะช่วย เหลือทำให้คุณแบบมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มันจะกลายเป็นว่า ทำให้เกิดปัญหาได้ถ้ามันขาดทุน นะคะก่อนที่จะลงทุนทำอะไรนะคะปรึกษาผู้ใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่หรือ หัวหน้าของคุณคนที่มีประสบการณ์เจ้านายของคุณไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ย ให้ดี นะคะแล้วมันจะทำให้คุณน่ะ เติบโตนะเติบโตทางการงานของคุณไปได้ไกลมากขึ้นแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆของคุณด้วยนะระวังการไว้ใจผู้หญิง นะหรือ สนใจ เพศหญิงมากเกินไปนะคะ เนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมันจะทำให้เกิดปัญหายุ่งยากตามมาได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนดูให้ดีๆนะคะ ต่อมาในเรื่องการเงินนะคะค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะถูก ลาภลอย เข้ามานะคะได้โชคลาภทางการเงินนะเป็นเงินก้อนที่มากพอสมควรและคุณมีความรู้สึกว่าคุณพอใจเป็นผลจากการที่คุณได้เคยไปช่วยเหลือผู้คนบางอย่างมาและบุญของคุณส่งผลถึงพอดีนะคะเลยทำให้คุณได้โชคลาภตรงนี้มาพอที่จะช่วย แก้ไขปัญหาทางการเงินที่มันมีปัญหาอยู่ได้ นะ การได้มาก้อนนี้บอกได้เลยว่าพอที่จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาติดขัดตรงนี้ไปได้จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ชาวลัคนาและราศีตุลนะคะดูแลสุขภาพคุณให้ดีด้วยเดี๋ยวไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าเงินที่ได้มาเนี่ย มารักษาสุขภาพการป่วยของคุณแทน นะ ระวังการที่จะเอาไปใช้เที่ยวเล่นนะคะเยอะ ไปให้ กับ การใช้ บริการ เสริมความงามทำในด้านที่มีความสุขนะคะการไปท่องเที่ยวนะในสถานที่ บันเทิงต่างๆนะตามที่คุณชอบตามที่คุณ อยากจะไปเนี่ยจนทำให้งบประมาณของคุณบานปลายได้นะ ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์เดินถอยหลังอยู่นะคะชาวลัคนาและราศีตุลและดาวศุกร์เนี่ยก็ยังเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาและราศีตุลด้วยนะคะบางท่านเนี่ยจะใช้เงินตามใจตัวเองเยอะมาก นะจน ลืมนะว่าตัวเองเนี่ย มีงบประมาณพอที่จะจ่ายไหว มีกำลังความสามารถในการที่จะจ่าย ได้อยู่เท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นงบที่มันบานปลายต่อไปในอนาคตได้ นะและดาวศุกร์เนี่ยจะถอยหลังถึงวันที่5กันยายนหลังจากนั้นเนี่ยวันที่23สิงหาคมนะคะดาวพุธนะก็จะเดินถอยหลังอีกนะคะคราวนี้แหละคุณจะได้เห็น เรื่องราวการใช้เงินของคุณในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณได้ใช้ไปในเดือน ที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมเนี่ย เป็นหนี้ที่ตามมาหาคุณอะเยอะแค่ไหนเพราะมันเป็นการทับถมมาเห็นไหม เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว ใจเย็นๆในการใช้เงินนะ ถ้าคุณใช้อย่างระมัดระวัง ใช้อย่างพอดีใช้อย่างสบายๆไม่ติดกินหรูอยู่แพงหรือใช้อะไรแบบที่มันโอเวอร์เกินตัวมากๆเข้า บอกได้เลยว่า คุณมีเงินพอที่จะสร้างธุรกิจ และปิดหนี้ของคุณได้เลยนะคะเดือนนี้ถ้าคิดที่จะให้ใครยืมเงินก็ค่อนข้างที่จะต้องคิดเยอะหน่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขามายืมคุณความสามารถเขาอ่ะมันไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะจ่ายคืนคุณได้เยอะมากขนาดนั้นแล้วพอถึงเวลาจริงๆเขาอาจจะหายไปจากชีวิตคุณ ก็ได้ นะต้องเผื่อใจไว้นะคะเพราะว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง แบ่งให้ได้แบ่งให้ดีกว่าคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจและเสียเพื่อนกัน นะคะเดือนนี้ถ้าท่านไหนอยากจะมูนะคะ1นะคะพระแม่โพสพ นะพระแม่ลักษมี นะคะ องค์ นะคะบูรพกษัตริย์ของประเทศไทยทั้งหลายนะคะหรือ ถ้าเกิดเป็นต่างศาสนานะคะก็จะเป็นฝั่งที่เป็น เทพที่เป็นความเป็นผู้นำเป็นนักรบ นะคะ ขอท่านได้อวยพรอธิษฐานจิตได้เช่นองค์ มิคาเอลนะคะ องค์เกเบรียล องค์พระเยซูต่างๆแบบนี้องค์ที่เป็นประมุขของคุณที่อยู่ในใจที่คุณนับถือต่างๆเนี่ย องค์พระเลาะได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเป็นทางฮินดูนะคะก็เป็น องค์พระศิวะ องค์พระนารายณ์แบบนี้ นะคะแม้กระทั่งองค์พระพรหมก็ขอได้ นะ ลองดูนะคะ ทำบุญนะคะเนี่ยช่วยเหลือ ผู้ประสบเหตุต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์การช่วยชีวิตทำบุญลงศพนะคะคนที่มี ความ อุทกภัยต่างๆนะเดินเหินในช่วงนี้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มีข่าวฝนตกมีพายุเข้าเนี่ยคุณระวังให้ดีนะชาวลัคนาและราศีตุลนะคะคุณมีโอกาสที่จะโดนลูกหลงจากพายุตรงนี้และเกิดอุบัติเหตุจากเรื่องนั้นขึ้นมาได้ นะ ดูให้ดีๆนะคะระวังให้ดีๆในบ้านก็ระมัดระวังนะคะเรื่องเกี่ยวกับน้ำรั่วนะของเสียในช่วงกลางบ้านนะคะอะไรที่เสียอะไรที่พังนะแก้ไขซ่อมแซมมันให้เรียบร้อยนะคะ จะช่วยปรับฮวงจุ้ยเสริมดวงของคุณให้มันดีขึ้น นะ การ ตรวจสุขภาพประจำปีบริจาคเลือดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะซื้อประกันชีวิต ติดเอาไว้ประกันอุบัติเหตุติดเอาไว้นะบริจาคนะคะปฏิทินให้กับคนตาบอด หรือการให้ความรู้ ในการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้คนที่เขาต้องการโดยการใช้ความสามารถของตัวคุณนี่แหละ ไม่ต้องลงทุนอะไรอื่นไกลมากมายนะคะ แล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างจะกลับมาตอบแทนคุณเอง นะ ต่อมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าท่านไหนคิดจะกู้เงิน นะคะสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยในเดือนนี้มีโอกาสได้สูง นะได้มาแล้วเนี่ย บริหารให้ดีนะคะถ้าคุณบริหารดีบอกเลยว่า ธุรกิจของคุณจะดีมากๆนะตัวคุณจะตั้งตัวได้เลยล่ะจากเงินก้อนนี้ นะคะ บางอย่างเนี่ยต้องบอกว่า มันจะเกิดการสูญเสีย นะคะ มันคือเรื่องปกติของชีวิต และเป็นธรรมดาของโลกใบนี้มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปจงใช้ชีวิต ด้วยความไม่ประมาทนะคะชาวลัคนาและราศีตุลทั้งหลายนะในเรื่องสุขภาพเดือนนี้นะคะก็บอกได้ว่า อย่างแรกเลยนะลุกขึ้นมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพอาหารการกินของตัวเองให้ดีหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง2คือออกกำลังกายนี่ใบแรกมาเห็นไหมคะ ทำโยคะ เนี่ยออกกำลังกายใน ความเหมาะสมของตัวคุณ นะเพื่อที่ทำการผ่อนคลายและเป็นการสร้างสมาธิทำให้เลือดหมุนเวียนทำให้ มีความยืดหยุ่นในเรื่องต่างๆข้อต่อ สุขภาพที่แข็งแรงพร้อมหุ่นดี ความคิดต่างๆอารมณ์ต่างๆมันจะกลับมานะคะรักตัวเองให้เยอะๆนะ เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับ สภาวะจิตใจมันไม่ค่อยดีแล้วนะ ระวังการแพ้อากาศเอาไว้ด้วยนะคะ ป่วยอะไรมานะคะหาหมอก่อน หาหมอเสียเงินนะแล้วคุณจะหายแต่สุดท้ายแล้วนะคะอะไรก็ไม่สำคัญเท่า กิจวัตร ประจำวันของคุณในเรื่องการนอนการกิน นะสำคัญมากๆอาหารกินแล้วเป็นยากินให้ดีเป็นยากินไม่ดีเป็น พิษเป็นโทษนะคะนอนให้เพียงพอ ร่างกายได้ซ่อมแซมฟื้นฟูดีนะมีผลจริงๆนะ น้ำหนักขึ้นแน่ๆถ้าคุณไม่ระวังนะบอกเลยว่าปาร์ตี้สังสรรค์นอนดึกโรคไขมันความดัน นะต่างๆมาตามเป็นแพ็กเกจมาก๊อปปี้มาเลยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆถ้าท่านไหนอยากมีบุตรนะในเดือนนี้นะคะ มีเด็กไม้เท้ามานะมี1เหรียญมานะคะมี1ถ้วยมาและยังมี Wheel of Fortune มานะคะแม่หมอบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณจะมีบุตรอย่างที่คุณตั้งใจปรารถนานะไม่ว่าจะด้วยวิธีธรรมชาติหรือใช้วิธีการทำกิฟต์นะคะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการเป็นเครื่องมือช่วยเหลือให้คุณ นะบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากๆนะคะถ้าจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะที่คุณนับถือนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะองค์หลวงพ่อโสธร นะคะ หรือ องค์ไหนนะองค์ไหนนะแม่หมอเพิ่งไปมา องค์หลีตี้ศาลเจ้าหลีตี้เหมียว นะคะ ได้เหมือนกันนะ ลองไปขอดูนะคะ บอกด้วยว่ามีโอกาสมาสูงนะท่านไหนที่คิดว่าคุณจะไม่มีบุตร ในเดือนนี้เนี่ยนี่ Empress มามีโอกาสสูงมากๆเลยนะ เป็นเคสตัวอย่างของแม่หมอที่แม่หมอเก็บสถิติมาใบ Empress ขึ้นมาส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างที่จะมีลูกสูงนะคะถ้ายังไม่พร้อมนะ คุมกำเนิดตัวเองให้ดีๆนะคะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะคนโสดบอกเลยว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากนะชาวลัคนาและราศีตุลคะมี1เหรียญ1ถ้วยมาเนี่ย โอ้ยไปเที่ยวไปพักร้อนไปพักผ่อนมีเด็กเข้ามาติด มาพูดคุยมาอยากรู้จักนะคะมีผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงบอกเลยว่าโอ้ยมีเสน่ห์เยอะมาก นะ มีเสน่ห์เยอะมากแต่ตัวคุณเนี่ยติดที่ว่าคุณมีคนในใจอยู่หรือเปล่าและคุณยังลืมไม่ได้ นะคะ อยู่ดีๆถึงวันครบรอบเขามันก็เลยทำให้คุณยังนึกถึงคนคนนี้อยู่ แต่ปรากฏว่าก็มีคนใหม่เข้ามานะคะเป็นบอกเลยว่าคนใหม่เนี่ยคนโสดเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีและแม้กระทั่งเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษา นะคะคอยช่วยเหลือ support คุณได้นะแต่เขาคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเผด็จการ มีความเครียดมีความ stress อยู่ในตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาและราศีตุลถ้าคุณโอเคอยากจะเปิดใจคุยเป็นเพื่อนกันก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนคนที่ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีโอกาสที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมานะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะเพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มรู้สึกดีจากการที่เขามาช่วยเหลือคุณแหละเข้ามาพูดคุยกับคุณแหละทำให้ใจของคุณดีขึ้นแต่ถามว่าคุณลืมคนเก่าหรือยังยังคุณยังมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมเริ่มใหม่ นะค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะการที่เขามาทำให้คุณรู้สึกดีเนี่ย แต่บาดแผลคุณยังไม่หายแล้วคุณเอาคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณดูแลเยียวยาสภาวะจิตใจตัวเองเพื่อให้ลืมคนเก่าเนี่ยมันจะกลายเป็นการทำร้ายคนใหม่ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ แม่หมอขอเตือนด้วยความหวังดีนะคะ คุยกันไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกไพ่บอกแล้วว่าให้สบายๆนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองหน่อยนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุข บาดแผลคุณยังไม่พร้อมที่จะหายเพราะฉะนั้นก็ เอาจนกว่าที่คุณจะ รู้สึกดีขึ้นแล้วคุณพร้อมยอมรับความสัมพันธ์ใหม่จริงๆแล้วค่อยเริ่มต้นไม่เสียหายนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะมีโอกาสนะพากันไปฮันนีมูนพักร้อนแล้วลึกถึงความหลังครั้งเก่านะคะ จากการที่พูดคุยกัน และไม่ได้เจอคุยไม่ได้เจอคุยเรียกว่าไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันนานนะคะตอนนี้พอมีหยุดยาวเข้ามาหลายๆครั้งเข้าเนี่ยคุณก็พากันไปเที่ยวไปพักผ่อนไประลึกความหลังปล่อยวางเรื่องราวในอดีตให้อภัยกันเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ นะเป็นกำลังใจที่คอย support ซึ่งกันและกันไม่ว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ แบบนี้นะคะมันเลยทำให้คุณอยู่ด้วยกันได้แต่ก็ต้องระวังว่า บางท่านเนี่ยทำงานหนักเกินจนไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้คนรักของคุณเขาน้อยอกน้อยใจนะ เนี่ยเขาน้อยอกน้อยใจคุณก็เหมือนกันคุณน้อยอกน้อยใจอะไรแฟนคุณก็ต้องคุยกันให้ดีให้ชัดเจนคนรักของคุณด้วยนะคะมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ด้วยกันได้ด้วยดีมากกว่าแต่ท่านไหนที่อยากจะเลิกลากันในเดือนนี้นะคะก็มีโอกาสสูงที่จะเลิกลากันจบได้ด้วยดีนะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นดีทั้งหมดแต่ก็ เกือบ 100% นะคะ มันจะมีส่วนที่คุณจะมีความรู้สึกอะไรอาวรณ์ในเรื่องความสัมพันธ์ไม่อยากให้มันจบลงแต่มันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วฝืนกันไปก็ทำให้ทำร้ายกันเปล่าๆน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Angel Dream นะนางฟ้าแห่งความฝันนะคะทั้งในโลกความฝันที่เป็นการนอนหลับและโลกความจริงต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีตุลบ้างนะคะล่วงลงมาตั้ง5ใบนะ มาดูกันใบแรกนะคะ School จงเรียนรู้จากบทเรียน ที่เกิดขึ้นและผ่านมานะคะ โรงเรียนจะสอนบทเรียนให้คุณการเรียนรู้ทุกอย่างเริ่มต้นที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นแล้วโรงเรียน ในชีวิตจริงถ้าคุณไม่ได้ลงเรียนอะไรไว้ก็อาจจะเข้าไปโรงเรียนเพิ่มแต่ปัญหาที่คุณเจอมันคือโรงเรียนชีวิต เพราะฉะนั้นบทเรียนอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาเริ่มเรียนรู้มันนะคะแล้วใบต่อมานะคะ Silver นะคะธาตุเงิน นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นความรู้สึกความศรัทธาที่อยู่ในใจนะต้องมีศรัทธาในใจนะคะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะที่เป็นเพศหญิงนะคะอยู่ใกล้คุณเสมอนะอาจจะเป็นคุณพ่อไม่ใช่คุณพ่อค่ะขอโทษคุณแม่ของคุณคุณย่าของคุณนะคะหรือ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนะที่คุณนับถือเช่น องค์พระแม่ปารวตีองค์พระแม่ลักษมีนะพระแม่ ของทางฝั่งไทยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่นางกวัก นะ หรืออะไรแบบนี้นะคะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะใบต่อมาคือ Snake เมื่อคุณถูกทรยศได้คุณก็สามารถที่จะ พลิกฟื้นนะเรื่องราวที่ถูกความทรยศแล้วก็ความเจ็บปวดนี้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง นะคะเป็นคุณคนใหม่ที่เรียนรู้จากการ เรียนบทเรียนที่ผ่านมานะคะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตไป นะคะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตไปและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของคุณ ด้วยนะและใบสุดท้ายคือ problem solving นะคะ จงทบทวนปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ให้ดีว่าต้นตอของปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะเขียนมันออกมาก็ได้สคูมาเนี่ยคู่กับ Silver คู่ Snake แล้วยังมี problem solve มาอีกเนี่ย เขาบอกให้คุณคิดทบทวนเยอะมากเลยนะ คิดอะไรไม่ออกเข้าครัวทำกับข้าวค่ะ <laughs> งงไหม ชาวลัคนาและราศีตุลคุณเป็นคนที่ชอบทำอาหาร ถ้าคุณมีความสามารถในการทำอาหารคุณจะชอบทำ นะคะ คุณชอบ ทำอาหารที่ประณีตแล้วมีความสุข ทำให้คนกินแล้วเขารับรู้ได้ถึงความสุขความตั้งใจที่คุณทำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าครัวเนี่ยครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องทำเองหรอกแต่คือการเข้าครัวครั้งหนึ่งของทุกๆคนมันคือการ create สร้างสรรค์ เมนูต่างๆด้วยการใช้เครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างให้มันออกมาแล้วรสชาติกลมกล่อม คนกินได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีคนกินกินแล้วมีสุขภาพที่ดีนะคะรสชาติอร่อยถูกปาก ได้ดูแลสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าครัว ในการคิดวิตก กังวลปัญหาต่างๆหลังจากตกผลึกแล้วเนี่ยมันก็คือการเข้าครัวแล้วเอาปัญหาทุกอย่างมารวมกันลงในหม้อเหมือนกับการปรุงอาหารขึ้นมาอย่างหนึ่ง แล้วทำให้คุณ ย่อยคุณกินได้อย่างมีความสุข นะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งของขวัญส่งดาวให้กับอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทัก inbox เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนเข้ามาได้เลยนะแล้วเรามาถามเรื่องค่าครูมานัดหมายวันเวลากันอีกทีหนึ่งนะคะยังไงก็ขอให้เดือนสิงหาคมนี้ของชาวลัคนาและราศีตุลทุกๆท่านนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะอย่าด้อยค่าตัวเองนะเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆตกผลึกความเป็นตัวคุณให้โอกาสตัวคุณในการเริ่มต้นใหม่ มีความหวังอยู่เสมอแล้วขอให้ตั้งเป้าสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ